สามสี่
สวัสดีครับ วันนี้โคโรนา
14 เมษายน
สงกรานต์ Southern Trip เราอยู่ที่ไหนครับอ่ะดูพบสมาชิกก่อนดีกว่า ไอบอลครับ
พังงา
สามสี่
ไอบอลครับ
อันดาบุรี
เจ้าของพื้นที่ครับ คนต่อ
สามสี่
เจ้าของพื้นที่ครับ เห็นหัวไม่ต้องบอกว่าใครจำมันได้อยู่แล้ว
สมาชิกใหม่ครับ สวัสดีครับผมสมาชิกใหม่โคโรนาครับ
ครับคนต่อไปครับ คนนี้ไม่ต้องบอกว่าเขาคือใคร
รู้ยี่ห้อ
ผมของแท้แน่นอน
ผมถูกบังคับมาครับ
ปล่อย
บอกที่ว่าผมถูกหลอกมา
ผมถูกหลอกมา
ผมมาถูกหลอกมา โดยคนเนี้ยเนี่ย
รอที่คนต่อไป
ตอนนี้เราอยู่พังงา
เขาหลัก
วันที่ 24 เมษายนเนี่ย ใช่ป่าวะ
ใช่ใช่
เฮ้ย เออ14
อ้าวน้ำมาดิ
มันเลยไปวันหนึ่งแล้ว
ฮะผมก็ถูกหลอกมาครับ
ปล่อย
ครอบครัวเลยครับ
มาทั้งครอบครัว มากันหมดเลย
เจ็กเจกน้องเนิ้งมากันหมด
มากันหมดบอกกูว่าจะกิน50 โล
เด็กบอกว่ากูจะกินเหล้าที่เขื่อน แม่งมาพังงาเขาละ
บอกรู้มาเขาจริง ๆ แล้วเนี่ยนะครับ เรามากันตั้งแต่วันที่ 12พี่ต้นมา 13 12ไปพักกันอยู่บ้านยายผมโฮมสเตย์
อนาคตจะเปิดเต็มตัว
ผมมาเมื่อวันที่ 1แล้วครับ
ปี
หนึ่งอะไรครับ
ปี
1พฤศจิกาปีที่แล้วนู่นน่ะ
มารอนานเหลือเกินนะ
เห็นมีใครมาเลยเนี่ย
พอก่อนพอก่อนพอก่อนเก็บไว้ถ่ายรถน้ำดำหัวผู้ใหญ่บ้างเดี๋ยวพรุ่งนี้ก่อนพรุ่งนี้โตไปโอเคครับสำหรับวันนี้พอแค่นี้ก่อนดีกว่าพวกผมจะเล่นไพ่เดี๋ยวพรุ่งนี้จะไปดูโฮมสเตย์กันที่ท่าชนะ That'll be enough for today. We gotta do something else. Tomorrow we'll bring you back to our homestay in Thachana. See you tomorrow. Bye.
บาย.